English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X ม้าก้านกล้วยมาแล้วค่ะ ม้าไทยเขาร้องแบบนี้ แต่ม้าต่างชาติร้องยังไงเอ่ย What does a horse sound like? What does a horse sound like? ม้าร้องยังไง ม้าภาคภาษาอังกฤษเขาร้องแบบนี้ Neigh Neigh เสียงร้องของม้าเกือบลืมบอกม้าก้านกล้วยตัวนี้ พี่นีน่าทำเองเลยนะ และการละเล่นของเด็กไทยนะคะ สนุกสนุกทั้งนั้นเลย Thai Children's Games Thai Children's Games การละเล่นไทย นีน่าจะทำม้าก้านกล้วยแจกคนละตัวเลย ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X และยาดาแบรนด์ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ